บ้านเรานี่แม่งแย่มากตั้งแต่ไอ้เฮียตู่นี่นะ นะครับยุคไอ้ตู่นี่นะ คุณลองคิดดูดิว่าเรามีแต่เรื่องที่แย่ๆนะครับ ขนคนงานเถื่อนยาเสพติดเป็นตันๆนะครับใช่ไหมจับยาเสพติดได้เป็นตันๆอะไรกัน มีการลักลอบขนคนงาน คนงานเถื่อน มีการเปิดบ่อนกลางกรุง มีการยิงกันตาย นะครับ ไม่มีเหี้ยอะไรที่แม่งพัฒนาเลย ใช่ไหม นะมีแต่ความเลวร้าย แล้วก็การผลาญภาษีนะ นี่มีมาตรการใหม่จะออกใช่ไหม จะเยียวยาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ เขาเตรียมแจกกันนะ แต่ไม่เคยคิดจะสร้างอาชีพให้คนไทยเลย อยากให้คุยเรื่องกักวัคซีนทั้งที่เอกชนต้องการนำเข้าด้วย แต่วันนี้ผมได้ดูคลิปคลิปหนึ่งครับ ที่นายกบอกว่าที่เราไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้รีบจองวัคซีนเพราะว่า ในประเทศเรามันระบาดน้อย และที่สั่งมาเนี่ย ก็สั่งมาเท่าที่มันจำเป็น ไอ้ที่นี่มันโง่จริงนี่หว่า ใช่ไหมวันนี้วัคซีนนะครับมันเอามาฉีดให้คนที่ไม่เป็น จะได้มีภูมิ ไม่ใช่เอามาฉีดที่คนเป็น นะ ไอ้คนที่เป็นแล้วเนี่ยนะ บางทีมันฉีดวัคซีนไม่ได้แล้ว วันนี้ที่เขาต้องการประโยชน์วัคซีนคือป้องกันคนที่ยังไม่เป็นไม่ให้เป็น นี่คือประโยชน์วัคซีนนะผมก็เลยฟังเอ๊ะกูฟังหูกูฝาดด้วยเนี่ยวะ ที่ได้ยินนายกบอกว่า วันนี้ประเทศเรามีการระบาดน้อย การสั่งวัคซีนเนี่ยก็เลยสั่งเท่าที่จำเป็น พวกเราคิดว่ายังไงครับเนี่ย เห็นไหม มันต้องฉีดทุกคนไม่ใช่เหรอวะ ฮะ มันไม่ใช่ว่าเอามาฉีดเพราะว่าบ้านเราระบาดน้อยเลยสั่งมาน้อยๆเพราะว่ามันระบาดน้อย มันไม่ใช่ยารักษาไม่ใช่เหรอวะ มันเป็นยาที่ป้องกัน ประชาชนทุกคนควรได้รับวัคซีน จะระบาดน้อยระบาดมากเยอะมากก็แล้วแต่เนาะมันต้องได้รับทุกคนไง ก็เลยเออแม่ง ผมว่าแม่งต้องมีปัญหาทาง ระบบความคิดแน่นะ ผมไม่รู้ว่าเขาสอบได้ที่หนึ่งในรุ่นได้ไง ผมสงสัยไหมไอ้ห่ามันมียิงข้อสอบมายุคนั้น <laughs> ทำไมสอบได้ที่หนึ่งเลยเหรอวะ แต่กระบวนการในทางความคิดนะ ความไหวพริบ เขาเรียกว่า อี คิว เนี่ยผมว่ามันตกอ่ะ อี คิว นี่เรียกวุฒิภาวะทางอารมณ์ นะครับมันมีคำว่าฉลาด แล้วก็มีคำว่าเฉลียว ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดคนไหนทั้งฉลาดทั้งเฉลียวนี่มันดี ใช่ไหมครับแต่ถ้าฉลาดอย่างเดียวไม่เฉลียวนี่ก็ ก็มีปัญหาใช่ไหมครับ เฉลียวอย่างเดียวไม่ฉลาดก็ไม่ก็ระแวงเลยตอนนี้ใช่ไหม ระแวงไปหมดเลย นั้นคนเราเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยสองอย่างคือทั้ง ไอ คิว และ อี คิว นะครับ นะเป็นความฉลาดทางปัญญากับความฉลาดทางอารมณ์ นะครับ นะความฉลาดทางปัญญาก็โอเคละอาจจะบวกลบคูณหารความจำดีใช่ไหม เข้าใจง่าย แต่ความเฉลียวนี่คือ ความระมัดระวัง การวางแผน การวิเคราะห์แก้ปัญหาใช่ไหมอันนี้เกิดจากความเฉลียว การควบคุมอารมณ์ การเจรจาต่อรองใช่ไหม การวางแผนต่างๆนานาเนี่ย มันเกิดจาก ความเฉลียวนะ เกิดจาก อี คิว ก็เลยรู้สึกว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ แม่งเสียดายเวลามากเลยนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามีผู้นำดีๆเนี่ยเจ็ดปีนี่ประเทศเราคงจะโอ้โห คงจะพัฒนาล้ำหน้าไปไกลอ่ะ แล้วเราก็ละเลงเงินไปเยอะมหาศาลมากนะ ใช่ไหมครับ นั้นเจ็ดปีคิดดูดิว่าแต่ละปีเราใช้เงินกันมหาศาลนะ มันน่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้เยอะแยะมากมาย ถนนหนทางใช่ไหม น่าจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้แต่วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมถนนก็ยังพังอยู่ ถนนก็ยังซ่อมกันไม่เสร็จ บ้านเมืองก็ยังรกในเมืองใหญ่ก็แทนที่จะมีต้นไม้ร่มรื่นนะวันนี้ก็ยังร้อนควันไอเสียก็ขโมงโฉงเฉงว่าอากาศพิษ ก็ยังเยอะ นะครับไฟป่า พี เอ็ม สองจุดห้า โอ้แม่งประเด็งประดังเข้ามาประเทศเราน้ำเสียอากาศเป็นพิษ การจราจรที่ติดขัด น้ำมัน ราคาพลังงานที่สูงเกินความจริง แล้วประเทศเราไม่ไม่มีอะไรเลยครับ ผมนึกถึงคำพูดหมาตัวหนึ่งก็บอกว่า จะรีบเลือกตั้งไปทำไม ใช่ไหมช่วงนี้มีคนเลือกเรียกร้องให้เลือกตั้งนะ มีหมาตัวหนึ่งมันก็เห่าว่าจะรีบเลือกไปไหมถ้าเลือกได้นักการเมืองหน้าเดิมๆเข้ามาจะทำยังไงใครจะรับผิดชอบใช่ไหม ก็นั่นแหละดิ กูก็อยากถามคำนี้มึงก็เฮ้ยเนี่ย เลือกตั้งก็ต้องช้าให้เวลาต้องห้าปี ก็ยังได้นักการเมืองหน้าเดิมๆแหละหมาตัวไหนว่ามันควรจะต้องรับผิดชอบ นะ หมาตัวไหนวะควรจะต้องรับผิดชอบอ่ะ แม่งก็ไม่รับผิดชอบไอ้เหี้ยโยนแต่ขี้ ใช่ไหมโยนขี้คนอื่นอย่างเดียวเลยนะสันดานแม่งเสียมาก เป็นคนที่น่ารังเกียจที่สุดแล้วนะผมว่าในประเทศนี้คงจะไม่มีใครน่ารังเกียจกว่านี้นะ วันนี้ผมขึ้นหัวข้อไว้ว่าหยุดขังความจริง เพราะเห็นมี ไอ้แล้ว ไอ้พวกรัฐมนตรีใช่ไหม ที่ประกาศว่าจะเล่นงานคนที่วิจารณ์รัฐบาล เอาไอ้เหี้ย วิจารณ์ไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย มึงกำลังเข้าใจผิดหรือเปล่า มึงไม่ใช่เจ้าของประเทศไอ้ชิบหาย รัฐบาลต้องวิจารณ์ได้ดิ วันนี้มันควรที่จะต้อง ส่งเสริมให้ประชาชนกล้าพูดความจริง เออไม่ใช่มาปิดกั้นเย็ดแม่กูไม่สนหรอก กูจะด่าแม่งทุกวันเนี่ย เฮ้ยมันจะมาห้ามวิจารณ์ได้ไงวะ ไอสัตว์พอมึงแม่งได้เป็นตำแหน่งแล้วมึงเป็นเจ้าของประเทศเลยเหรอไอ้เหี้ย กูไม่สนหรอกกูจะด่าแม่งหนักกว่าเก่าด้วย นะกูนั่งไล่ด่าแม่งทุกวันเนี่ย ไอสัตว์พวกมึงแม่งไม่เคยรักษาสัญญากับประชาชน เออ ใช่ไหม ไอ้เสือกจะมาขู่ประชาชนแม่งไม่ดีก็จะเอากฎหมายมาจัดการประชาชน แม่งตลกว่ะเฮ้ยมึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ ฮะมึงคิดว่ามึงเป็นใครมึงยิ่งใหญ่ไปไหนไอ้สัตว์ฮะ วิจารณ์ไม่ได้ เป็นเหี้ยอะไร มึงลืมตัวป่ะไอ้ส้นตีนมึงก็แค่มนุษย์คนหนึ่ง วันนี้แม่งมีอำนาจวาสนาได้เข้าไปทำงานได้เป็นตัวแทนประชาชนก็ไปทำหน้าที่ เออ อยู่มึงแม่งมาจะขู่จะจัดการกับประชาชนมาที่วิจารณ์รัฐบาล เฮ้ย ไอ้เหี้ยถ้าวิจารณ์ไม่ได้มึงจะมาเป็นน้ำส้นตีนเลย ตลกมากเลยนะ พอทีนะไอ้เหี้ยเอากฎหมายขู่เนี่ยกูไม่เคยกลัวมึงแล้วไอ้เหี้ยวันนี้ มีแต่เขาจะท้าทาย วันนี้มีแต่คนก็รอวันนี้มึงพลาด นะครับ คือแม่งโอ้โหรู้มันพวกแม่งรู้สึกเดี๋ยวนี้ยิ่งยิ่งใหญ่กลางกันที่ผายนะ ครับ มันมองประชาชนเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย มันมองประชาชนเป็นอะไรวะ แม่งขู่จังไอ้ชิบหาย เออไม่ได้ดีเดี๋ยวก็ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเดี๋ยวจะต้องดำเนินคดีเดี๋ยวจะให้ปอทจัดการ เอาไอ้สัตว์ วิจารณ์ไม่ได้ ไอ้ชิบหาย เออ นะ แม่งก็ตลกเลยพวกมันคิดว่าโอ้โหแม่งใหญ่โตเหลือเกินไอ้สัตว์ นะ กูไม่กลัวมึงหรอก ไอ้เหี้ย นะพวกเราอย่าไปกลัวมันไอ้ชิบหายด่าแม่งเข้าไป เออ พวกแม่งโอ้โหยิ่งใหญ่ใหญ่โตเหลือเกินไอ้สัตว์ ยิ่งกูดูข่าวรัฐมนตรีบางคนแม่งรวย เห็นไหม มีหนี้เป็นหมื่นล้านเนี่ยไอ้เหี้ย โหถ้ากูมีหนี้หมื่นล้านเนี่ยกูว่ากูต้อง ตายสักร้อยชาติ ยังใช้หนี้ไม่หมดนะ หมื่นล้านไอ้ชิบหาย ทำยังไงวะ ถึงสามารถปลดหนี้ได้มีหนี้เป็นหมื่นล้านเนี่ย ต้องทำธุรกิจอะไรวะ ฮะ พวกเราช่วยบอกเราเฮ้ยคนเรามีหนี้เป็นหมื่นล้านเนี่ย มันจะทำยังไงถึงจะปลดหนี้ได้วะเนี่ย จะเอาเงินที่ไหนมากมายมหาศาลเนี่ยในการมาปลดหนี้ อืม ตลกไหม เหี้ยมันทำอาชีพอะไรวะ เงินหนี้เป็นหมื่นล้านไอ้ชิบหาย ใช้เวลาแค่ปีสองปีมันปลดหนี้เฉยเลยหมดเลย เงินที่มีเยอะสุดตอนนี้นะถ้าผมมองในประเทศนี้นะ เงิน ที่ที่มีเงินเยอะสุด ก็คือในคลัง ใช่ไหม ก็คืองบประมาณแผ่นดิน เพราะเป็นเงินของคนทั้งประเทศ ตั้งงบประมาณปีเป็นสาม ล้านล้านใช่ไหม มันมหามากมายมหาศาลมาก ดังนั้น คิดดูดิว่าโอ้โหแม่งล้านล้านนะ ล้านล้านนะ ไม่ใช่ล้านบาทนะ ไม่รู้ ร้อยล้าน หนึ่งล้านใช่ไหม สิบล้านนะเยอะไหม หนึ่งล้านนี่สำหรับบางคนเนี่ยบางทีชีวิตนี่ทั้งชีวิตยังไม่เคยเห็นเลยว่าเงินหนึ่งล้านมันเป็นยังไงใช่ไหม ทั้งชีวิตเนี่ยไม่รู้เลยเฮ้ยเงินหนึ่งล้านมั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 นก้อนขนาดไหนวะ มันหนักขนาดไหนไม่คนไม่เคยถือใช่ไหมว่า ตกลงเงินหนึ่งล้านเนี่ย มันเยอะขนาดไหน นะถ้าใครไม่เคยเห็นก็หนึ่งล้านก็จะตั้งสูงประมาณแก้วเนี่ย หนึ่งล้าน แบงค์พัน แบงค์พันนะ แบงค์พันก็ สิบใบใช่ไหมก็หนึ่งหมื่นใช่ไหม ร้อยใบก็หนึ่งแสนใช่ไหม พันใบก็หนึ่งล้าน นั้นแบงค์พัน พันใบ นะครับ จะตั้งสูงขนาดนี้แบงค์พันมาเรียงพันใบ น้ำหนักหนึ่งกิโลพอดีครับ มาแล้วไอ้มุนีแล้วเฮ้ยมึงจะไปพูดถึงมันทำเหี้ยอะไร ไปไปไปอย่ามาฟังเลยคุณ ออกไป ออกไป ไม่ต้องมาฟัง เลอะเทอะ ออกไปเลยนะไม่ต้องมาฟังนะ สติปัญญาขนาดนี้อย่ามาฟังผมไอ้ชิบหายเขากำลังคุยเรื่อง ที่แม่งดีๆมาให้คุยเรื่องไอ้ สวะ ออกไป เลอะเทอะ เขากำลังคุยเรื่องมีประโยชน์ อ่า แล้วไม่ ค่อยคุยเรื่องที่มันไร้สาระเนี่ย ใส่หัวไปเลยนะเหี้ย เอฟ ซี แบบนี้ไม่ต้องมาฟัง เรื่องต้องเยอะต้องแยะ แทนที่จะสนใจเรื่องทำมาหากินเรื่องประเทศชาติที่มันจะล่มจม ไปสนใจขยะเนี่ยนะ ออกไปเลยนะเฮียไม่ต้องมาติดตามบล็อกไปเลย เฮียเรื่องต้องเยอะต้องแยะไม่ให้มีสนใจไม่สนใจสนใจเรื่องขยะนี่นะ เออ เกลียดชิบหายเลยพวกที่แบบแม่งเลอะเทอะเนี่ย ผมไม่ได้จะต้องการ เอฟ ซี เยอะนะเว้ย อ่า ผมต้องการคนที่ติดตามผมแม่งเป็นคนที่มีคุณภาพไอ้พวกเลอะเทอะก็เลกระล่าไม่ต้องมาติดตาม